วันนี้นะครับอยู่กับตัว Kawasaki แซด สี่ร้อย ตัวโฉม เอส ดี สีฟ้าหายากสวยๆนะครับ ใครหางบดาวน้อยนะครับผ่อนสบายๆทรงสปอร์ตคันนี้ถือว่าตอบโจทย์นะเลขเบาใช้งานในเมืองง่ายนะครับ ผ่อนแค่ สามพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเองนับดาว สองพันเก้าร้อย นะส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจนะครับมาดูตัวจริงได้ที่ Speed Motor Bike ขอนแก่น นะครับหรือว่าต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาผมส่งไฟแนนซ์ไปทำสัญญาได้ถึงที่ส่งรถ ฟรีทั่วประเทศนะใครมีงบดาว ประมาณ สามพัน นับหารถงวดผ่อนแค่ สามพัน กลางๆนะพี่ดูคันนี้ได้เลยเอาไปขับได้ นับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบคัน สภาพเดิมนับชิวหน้าเดิม กระจกมองหลังเดิม ท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบคันเลขไมล์นะเริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะผม ตัว เอส ดี พิเศษนับจากตัวธรรมดาตัวธรรมดาพี่จะเป็นชิวใสนะตัวนี้ เอส ซี เค อาร์ ที นะพี่จะได้ตัวชิวหน้าลมดำไปนะครับกระจกมองหลังเดิม นับยื่นออกมายาวๆเลยมองเห็นชัดแน่นอนนับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับโฉมนี้ถือว่าสวยเลย นะ โฉมไฟหน้าดุนะครับ ก็ไฟหน้าโฉม Ninja สี่ร้อย นะครับ Ninja หกห้าศูนย์ แทบจะเหมือนกัน <laughs> เรียกว่าเหมือนกันเลยไฟเลี้ยวนะครับ ผมว่า Ninja สี่ร้อย เขาออกแบบไฟเลี้ยวมาสวยนะซึ่งแบรนด์อื่นนะครับจะเป็นแบบเหมือนแท่งยาวออกมานะครับตัวนี้ติดกับชุดเฟรมเลย fairing นะผม นะสวยๆนะเดี๋ยวให้ดูหน้าตรง นะดูไหม นับแล้วก็ตัว เอส ดี จะพิเศษ อีกอย่างหนึ่งครับนอกจากชิวก็จะเป็นชุดกันล้มให้นะผม ซ้ายขวานะตัวนี้สีฟ้านะครับ สติกเกอร์ลายนินจาสีเทาคาด ด้านข้างนะผมตัวทางสีฟ้าเหมือนกันนะมี ตัวหนังสือคาวาซากิให้นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะผม อยู่กลางถังครบเลยนับชัดๆนับสวยงาม นะมีกันรอยนินจาให้นะผมกลางถัง นะด้านหน้าชุดเรือนไม้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ สองหมื่นสอง นับตัว เอส ดี พิเศษอีกตัวหนึ่งก็จะมีตัว ชาร์จ power outlet มาให้นะครับ เห็นไหมซึ่งตัวธรรมดาเขาจะเป็นเหมือน เหมือนเป็น บากไว้แล้วกันนะครับจะไม่มีตัว ชุด power outlet ให้นะจะเป็นชุดพลาสติก ชุดมือเบรกมือคลัตช์นะครับเดิมนะผมเดิม นะมาที่ตัวเบาะนะครับเดิมนะครับท้ายสั้นพับ ไฟเลี้ยวหลังแต่งนะครับ ท่อเดิม นะดูสภาพเครื่องด้านล่างนะครับ ผ่อน สามพัน กว่าบาทครับพี่นับเอาไปขับได้เลยสบายๆนะเดี๋ยวผมพาหมุนรอบคันอีกรอบหนึ่ง อ่ะเป็นไง รอบคันจะช้านะพาชมรายละเอียด สปอร์ต สี่ร้อย ซีซี นะครับ ออกทริปกับเพื่อนได้นะผม ขับไปทำงานได้นะครับ เบาประหยัดน้ำมันนะครับ ในเมืองสะดวกสบายเลยสำหรับตัว Ninja สี่ร้อย นะครับ นะ หมุนให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตำหนิหลักๆอีกรอบนึงนะครับสำสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะ ก็ดูคลิปนี้ตัดสินใจซื้อได้เลย นะครับดูคลิปนี้ตัดสินใจซื้อได้เลย นะ ตัวตำหนินะครับหลักๆเลยที่ผมเดินมาเจอนะครับ ก็จะเป็นรอยฝั่งของไฟลิงขวา ผมน่าจะยืนบังนะครับ อ่ารอย ฝั่งของไฟไฟลิงขวานะครับ นิดหน่อยนะ อันนี้ก็เข้าเฟรมเลย นะใครหานะครับ บิ๊กไบค์ เล็กเบาสบายประหยัดน้ำมันนะครับทรงสปอร์ตผ่อนถูกนะครับ คันนี้ข้างหลังผม นินจาสี่ร้อย ปี ยี่สิบ ตัวดีถือว่าตอบโจทย์นะผ่อนแค่ สามพันห้าร้อย บาทนะผ่อนแค่ สามพันห้าร้อย บาท ใช้เงินรับรถ สองพันเก้าร้อย บาทนะที่ Speed Motorbike นะ พี่มาดูคันจริงได้นะ ที่ร้านนะ ติดถนนเลี่ยงเมืองทางมาสนามบินนะหรือว่าต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปทำสัญญาได้ถึงที่เลย พี่วิดีโอคอลดูรถได้นะครับ ขอดูรูปรถเพิ่มเติมได้นะครับผม นะถ้าชอบทำเรื่องจองมาผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปทำสัญญาได้ถึงที่เลย เอกสารผ่านเอกสารครบ ส่งรถฟรีทั่วประเทศนะพี่จบรับรถแค่ สองพันเก้าร้อย แค่นั้นเอง นะจบรับรถ สองพันเก้าร้อย ได้ สปอร์ตผ่อนงวด สามพัน กว่าบาทไปครับ คุ้มนะคุ้ม เลขไมล์แค่ สองหมื่น ด้วย รถสภาพเดิมนับ เปลี่ยนแค่ชุดท้ายสั้นมาให้ดูทรงสปอร์ตแค่นั้นเอง แต่พวกท่อกระจกมองหลังก็ยังอยู่ครบ นะตัว เอส ดี พิเศษมีกันล้มให้มีพอร์ตชาร์จให้นะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานได้เลยนะครับที่ Speed Motorbike ติดต่อมานะผม ช่องทางติดต่อเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านบนคลิปนะครับ ถ้าใน YouTube อยู่ข้างล่าง